เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับพบกับผมอีกแล้ว The Bas Fishing On Tour นะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดงานนะครับผมเป็นวันหยุดงานของผมนะครับ ก็ได้ออกมาเดินเล่นมา survey ข้างนอกนะฮะ ก็วันนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาดู หมายตกปลานะครับผมนี่นะฮะเราอยู่ในป่าอ่ะไม่ใช่ทางนี้ นี่นะฮะทางนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูนะฮะว่า หมายที่ญี่ปุ่นเป็นแบบไหนบ้าง จะหมายสวยแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ที่นี่เขาจะตกปลาอะไรบ้างก็เดี๋ยวผมจะอธิบายภายในคลิปนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหมายนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นป่านะฮะ นี่นะหมายข้างหลังผม เป็นแบบนี้นะครับผม กว้างมากนะครับผม กว้างมาก อ่ะ เดี๋ยวผมพาดู นี่นะฮะ โอ้โห สวยมากนะฮะ มาก็ออกเย็นๆแล้วล่ะครับผมก็เนี่ยฮะ แสงพระอาทิตย์ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ บ่ายสองโมงสามโมงนะฮะ บ่ายสามนะฮะ นี่นะฮะ หมายตกปลา ซึ่งที่นี่มันเป็นสวนสาธารณะด้วยนะครับผม แต่ว่ามันสามารถตกปลาได้นะฮะ คนญี่ปุ่นเขาไม่ห้ามนะครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับผม บรรยากาศดีมาก ลมก็เย็นนะฮะ บรรยากาศน่ามาผูกเปนอนมากกว่า <laughs> หมายสวยมากนะฮะ สำหรับที่นี่นะครับผม ที่นี่ก็จะมี อ่า มี มีปลา ส่วนมากจะเป็น ปลาคาร์ฟนะฮะ อยู่นี่มีปลาคาร์ฟ มีนกเป็ดน้ำนะครับผม มีนกเป็ดน้ำ แล้วก็ มีปลาแบสนะครับ หรือว่า big bass นั่นเอง ตัวออกเขียวๆนิดนึง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ ที่นี่เขาก็นิยมตกแบบ catch and release นะครับ หรือว่าตกปล่อยนั่นเองนะฮะ เขาที่นี่เขาไม่กินกันนะฮะ แต่ผมก็ถามว่าอยากลองกินไหมก็อยากลองดูเหมือนกันนะฮะ ว่ารสชาติปลาแบสมันจะเป็นยังไง มันกินได้นะฮะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขา ตกปล่อยกันเขาอนุรักษ์ นี่ฮะ หมาย สวยมากนะครับผม ก็ที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ว่า ตอนเย็นๆอย่างเงี้ยหรือว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยเขาจะออกมาวิ่งพาหมาออกมาเดินเล่นกันนะครับผมพาหมาออกมาเดินเล่น แต่ว่าไม่ใช่ทางที่ผมเดินนะฮะนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่ฝั่งนู้นนะมันจะเป็นทางเดินทางวิ่งเลย สวยมากทางนู้นเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะ เดี๋ยวผมดูหมายตกปลาก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูหมายตกปลาก่อน นี่นะฮะ ในป่าก็เป็นทางให้เดินเลยนะครับผมขนาดในป่านะครับ นี่ฮะ เป็นทางให้เดินเลยนะฮะ สวยมาก นี่นะฮะ อ่ะนี่แล้วก็จะมีตอแดงๆแบบนี้ความหมาย ความหมายว่าอะไรนะฮะนี่ ตรงนี้เป็นทางเดินนะฮะกันคนหลงด้วยนะฮะแล้วก็มีป้ายเตือนนะฮะ อ่านว่าอาบุไนนะฮะ อันตรายนะครับผม คือเขาติดไว้เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะรู้อยู่แล้วนะฮะ ว่าที่นี่ห้ามลงเล่นน้ำนะแต่เขาติดไว้เพราะว่ามันเคยมีเคสที่ชาวต่างชาติลงไปเล่นน้ำแล้วก็ นั่นแหละครับ <laughs> ไม่อยากพูดไม่อยากจะพูดถึงนะฮะตรงนั้นก็ คนญี่ปุ่นเขาจะรู้ของเขาดีนะฮะ ก็นี่นะฮะมาชมบรรยากาศดีกว่า นี่นะฮะ บรรยากาศสวยๆเลย โอ้โหน้ำอย่างกับน้ำทะเลครับ ว้าว ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะฮะนกเป็ดเขาก็อนุรักษ์ไว้นะฮะ มีเต่าด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นเต่าด้วย เต่าญี่ปุ่น ไต่เต็มบนขอนไม้เนี่ยขึ้นมาอาบแดดนะครับผม ก็ นี่นะฮะบรรยากาศหมายตกปลานะฮะ ก็ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมผมจะพาเพื่อนๆมาตกปลานะฮะที่นี่นะฮะอยากลองดูเหมือนกันว่าจะได้เหมือนเขาไหมครับปลาแบด นี่นะฮะ นะฮะวันนี้มาเจอคนญี่ปุ่น กำลังตกปลาอยู่นะครับผม อยู่ที่นี่มีบิ๊กแบสนะฮะปลาบิ๊กแบสปลาแบสนะฮะ เขาบอกที่นี่ก็มีตัวนะฮะแต่ส่วนมากปลาคาร์ฟเยอะ <laughs> ตรงนี้ มีเต่าด้วยนะครับอย่างนี้เป็นเต่าญี่ปุ่น ดู บรรยากาศหมายนะฮะ โอ้นะครับคนญี่ปุ่น นี่ฮะ เขามาตกปลาแบสนะครับผม แต่ผมผมก็อยากเห็นตัวเหมือนกันว่ามันเป็นตัวยังไงนะฮะ ก็จะได้ อยากให้เขาตกได้เหมือนกันจะได้ขอเขาดูนะฮะ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าเขาใช้อะไรตกบ้างนะครับผม เต่าลอยเต็มเลยครับผมแถวนี้ เต่าเยอะมาก เนี่ยเขาใช้การเจิกเจิกเอานะฮะ ใช้เหยื่อเหมือนฟ้าลั่นนะตุ้มเลยนะฮะ ตก เดี๋ยวพาเดินชมแถวๆนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับบ้านเขา มาอยู่กับป่ากับเขา อ้าว มีเกาลัดด้วยนะ อันนี้คือเกาลัดป่านะครับผม อ้อยอ้อยทิ่มนิ้ว นี่นะฮะเกาลัดป่า โอ้ย ทิ่มนิ้วทิ่มมือกันหมดเลย บรรยากาศไม้ดีมาก ไม้ดีฮะ แต่ไม่ค่อยอยากจะตกเลย อากาศดีเกินนะฮะ หาเปลมาผูกนอน <laughs> นู่นนะเขาไปนู่นแล้ว ไปไกลเลยฮะ เขามาถามผมว่ามาตกปลาหรอ ผมก็เลยใช่ครับ ผมก็เลยบอกว่ายังตกไม่ทันเป็น ก็เลยถามว่าอยู่ที่นี่มีปลาอะไรบ้างนะฮะ เขาก็บอกอยู่ที่นี่ big big bass มีมีปลาแบส ปลาแบสใหญ่นะฮะ แต่ส่วนมากตกไม่ค่อยจะได้มันนะฮะ เขาก็เอารูปในอินสตาแกรมเขาให้ดู อัธยาศัยดีมากฮะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะ เขาก็เอารูปในอินสตาแกรมมาให้ดู ว่าเขาเคยได้ตัวใหญ่ ผมก็เลยเอารูปในโทรศัพท์ผมให้ดู เพราะอยู่ที่ไทยอ่ะผมตกปลาช่อน ตกปลากระสูบ อยู่ที่นู่นเขาเรียก อ่า อยู่ที่นี่เขาเรียกปลากระสูบว่าฮัมพาร่านะ จะเรียกภาษาอังกฤษกัน ก็นั่นแหละฮะ มิตรภาพดีๆนะ ของนักตกปลา หาที่ไหนไม่ได้นะ คนญี่ปุ่นเขาก็ใจดีด้วยนะฮะ ถามแนะนำเรื่องการตกนะครับว่าตกยังไง เขาบอกตก Texas rig เลย กระตุกกระตุกข้อมือเอาคล้ายๆกัน เขาบอกงี้ นู่นนะเขาอยู่นู่นนะ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ก็นี่ฮะ อ่ะ เพื่อนๆเจอรังนกรังกระรอกไหมฮะรังน่าจะเป็นรังนกนะฮะ เขาทำไว้ให้นกอยู่นะครับผม นี่ฮะอันนี้ จักรยานประจำตำแหน่งผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเดินอย่างนี้เลยนะ นี่ฮะ เขาจะพาหมามาเดินเล่นนะฮะ เป็นสวนสาธารณะ บรรยากาศดีนะทางนี้หญ้าเตียนหมดเลยนะฮะฝั่งนี้ก็คือเขาให้ คนมาเดินเล่นฝั่งนี้หรือว่าคนมาเดินเล่นบ่อยก็ไม่รู้นะมันเลยเตียน มันเป็นทางเดินไปหมดเลยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู นี่ฮะ นี่ครับผม บรรยากาศดีนะฮะ โน่นนะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ให้คนนั่งเล่นได้นะเขาจะล้อมไอ้นั่นไว้ ล้อมรั้วไว้นะฮะ ก็จะมีทางเดินอ้อมมานี่เลยนะอ้อมมานี่ จนมาถึงที่ผมอยู่แล้วก็ไปต่อที่นู่นเลยฮะไปต่อได้เรื่อยๆเลยฮะผม ก็กว้างอยู่นะครับฝั่งนี้ นี่ฮะบรรยากาศ น้ำนี่เหมือนน้ำทะเลนะฮะใสวิ่งเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็น คนญี่ปุ่นเขาตกปลาอยู่ เขาบอกว่า ปลาแบสกัดเขานะฮะ ปลาแบสกัดเบ็ดเขานะ เขาตกไปแล้วเขาบอกน่าจะตัวใหญ่อยู่เบรกออกเลยนะฮะ เขาบอกน่าจะไซส์ใหญ่ เดี๋ยวพาเดินมาดูเขาเขาตกอยู่ฝั่งนี้เดินมาไกลขนาดนี้ก็ยังมาเจอกันนะฮะ <laughs> ผมลิขิตแท้ๆ แถวนี้อ่ะนี่ก็จะเป็นต้นซากุระนะฮะ จังหวัดอื่นเขาบานแล้วจังหวัดผมยังไม่ทันบานเลย <laughs> ยังไม่ทันเห็นเลยฮะ นี่ฮะ ป้ายที่ผมบอกว่า เขาจะเตือนไว้เวลาไอ้นั่นห้ามลงเล่นน้ำนะเนี่ยฮะป้าย
Nope.
เป็นรูปเด็กตกน้ำนะอาบุนาย นี่ฮะคนญี่ปุ่นก็อยู่ฝั่งนู้นนะ ตกปลาอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าตรงนี้ผมเคย เอาเหยื่อปักมาตี เกี่ยวโดนหางปลาคาร์ฟด้วย บาปแท้ๆ <laughs> นี่นะเขาบอกว่าปลากัดเขาอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะมัน แสงมันเข้านะ นี่ฮะ อันนะฮะ คนญี่ปุ่นเขาบอก เมื่อกี้นี้เดินผ่านเขานะ เขาบอกว่า ผมถามเขาว่าที่นี่ซากุระบานหรือยัง ผมเห็นแต่ต้นที่ยังไม่ทันได้บาน เขาบอกบานแล้วอยู่ฝั่งใกล้ๆถนน เนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู เจอแล้วนะฮะ ดอกสีชมพูเลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวพาเดินไป แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะหันไปเลยดีกว่า นี่ครับเป็นทางเดิน ถ่ายรูปชมวิวได้เลยนะฮะ นี่ไงต้นซากุระมันยังบานไม่เต็มที่นะครับผม นี่นะฮะ ดอกซากุระ ซากุระ นี่นะฮะ สวยมากนะครับผม เมื่อกี้บอกว่าจังหวัดผมยังไม่ทันได้บาน ไม่ใช่หรอกครับ <laughs> ผมหาไม่เจอแค่นั้นเอง โอ้โห นี่นะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผม นะฮะ เพื่อนๆเห็นปลาคาร์ฟไหมฮะ เห็นเงาปลาคาร์ฟไหม ตัวสีส้มๆนะฮะ เมื่อกี้ผมเดินไปใกล้มันมันตกใจมันวิ่งพรวดไปที่แรกผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาคาร์ฟนะ พาเพื่อนๆไปดูนะฮะ อุ้ยเต่าเต่า เต่าน้อยลงไปแล้วนะ ลอยอยู่นี่ก็มีนะเต่าน้อย โอ้ยตัวใหญ่มากนะ ปลาคาร์ฟ นี่นะปลาคาร์ฟ
ว้าว
โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้มีเต่าด้วยนะ เต่าอยู่ฝั่งนู้น นี่ปลาคาร์ฟนะฮะ สีส้มๆเลย อ้าว ลงน้ำลึกแล้ว มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศ บรรยากาศของญี่ปุ่นนะครับผม บ้านเขาในแม่น้ำอยู่ในคลองมีปลาคาร์ฟอะครับ โอ้แสงสวยมากครับ ไปนู่นแล้วนะ เอาละครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับหมายตกปลาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับผม แล้วก็หมายสวยมาก บรรยากาศดีจนถึงขั้นไม่อยากตกเลยทีเดียว <laughs> หาอยากหาเปลมาผูกนอนนะ ก็วันนี้ก็เจอคนญี่ปุ่นนะฮะ ก็เลยได้คนญี่ปุ่นตกปลาอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ถามเขานะครับว่าใช้เหยื่อแบบไหน ใช้ action ยังไงในการตกปลาแบสนะครับ ผมก็อยากได้มีแต้มมีตัวกับปลาญี่ปุ่นเหมือนกัน ไม่เคยเลยนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะพาเพื่อนๆมาดูหมายนะครับ มาดูหมายเฉยๆนะฮะ มาดูบรรยากาศนะครับ มาเสพบรรยากาศ สำหรับ อี พี นี้ก็ พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook The Bas Fishing On Tour นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานผมได้ที่ช่อง YouTube นะฮะ The Bas Fishing On Tour นะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็รอดู อี พี หน้านะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาอะไร ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปรีวิวอะไรให้เพื่อนๆดูนะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะฮะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ